พระแม่ธรณี เทพีแห่งพื้นแผ่นดิน ในตำนานคติของศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และพุทธ เชื่อว่า แผ่นดินเป็นสิ่งค้ำจุนสรรพสิ่งทั้งปวงในโลก ดังนั้น พระแม่ธรณีหรือพระแม่ธรณีบีบมวยผม จึงเปรียบเสมือน มารดาผู้ให้กำเนิด หล่อเลี้ยงโลก และได้รับการยกย่องว่า เป็นเทพีค้ำจุนโลก และเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ พระแม่ธรณี เทพีแห่งพื้นแผ่นดิน